จากการพิจารณาประเด็นในการ ทำงานต่างๆเราจึงพบว่าการดูงานในประเทศที่ไกลเกินไป นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปดูในประเทศยุโรปหรือประเทศใน ทวีปอเมริกานั้นไม่มีความจำเป็นเราควรจะเริ่มต้นศึกษาจากประเทศที่เป็นพันธมิตรนะครับในระดับอาเซียน แล้วก็ประเทศที่มี best practices นะครับมี มีการพัฒนาที่ดีที่สุดใน area ที่เราต้องการ ก็เลยได้มาที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับข้อคำถามแรกนะครับจะเป็นเรื่องของงบประมาณ งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยก็เป็นงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ในค่าใช้จ่ายของการเดินทางของ รองประธานสภาท่านที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านกังวลว่างบประมาณที่ตั้งเอาไว้นั้นสูงเกินไปหรือไม่ ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นการตั้งในตอนที่เรายังไม่มีการจองจริงนะครับเรายังไม่ได้หาโรงแรมจริงเรายังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินจริงและยังไม่สามารถลงรายละเอียดในทริปได้ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำโครงการจึงตั้งโครงการและงบประมาณตามสิทธิที่อยู่ในระเบียบทุกประการไว้ก่อนอันที่สองก็คือเรื่องของคณะเดินทางนะครับ คณะเดินทางเนี่ยประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือกรรมการเองนะครับซึ่งมีผมสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสวรภพวิริยะโรจน์ที่เป็นคนที่ผมตั้งใจจะให้ไปดูเรื่องของระบบสารสนเทศระบบฐานข้อมูลโปร่งใสเพราะว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมครับ Government Technology ของสิงคโปร์ด้วยและงานด้านเทคนิคแบบนี้เราจำเป็นต้องได้คนที่เหมาะสมกับงานเท่านั้นที่จะสามารถไปดูได้ ตอนที่เราตั้งคณะทำงานนี้ขึ้นมานะครับยังไม่มีฝ่ายค้านและรัฐบาล นะครับเราและยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภาผมจึงใช้วิธีแบ่งคร่าวๆว่าเป็นฝ่ายค้านและรัฐบาลซึ่งก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนณวันที่ผมแบ่งนะครับ ก็เลยเป็นพรรคก้าวไกลสามท่านที่มีความจำนงลงชื่อไว้ว่าอยากทำงานในคณะกรรมาธิการกิจการสภาแล้วก็ได้เชิญอีกสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ท่านครับสถานการณ์การเมืองตลอดหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็รู้ว่ามีการแปรปรวนมีการตัดสินใจหน้างานมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาชิกที่ไม่มีความพร้อมก็ไม่ได้ส่งชื่อเข้ามาก็เลยมีพรรคเพื่อไทยสองท่านที่เดินทางร่วมไปกับเราประเด็นต่อมานะครับ ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็ final ออกมาแล้วนะครับในเรื่องของตั๋วเครื่องบิน นะครับที่ตั้งไว้ ตามสิทธิ์นะครับคือ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเราก็จองจริงได้ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาท นะครับส่วนที่เหลือก็จะส่งกลับคืนทางคลังทั้งหมดนะครับ โรงแรม ที่ตามสิทธิ์เบิกได้ หนึ่ หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ จองจริงออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ เราก็พยายามจะประหยัดให้ได้มากที่สุด แต่แน่นอนครับ การประหยัดนี้ผมกำลังดำเนินหน้าที่ในฐานะเป็นทูตของสภาผู้แทนราษฎรด้วย การเยี่ยมคารวะ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็การเลี้ยงรับรองนะครับ บุคคลต่างๆที่มาพบมาเจอกันนะครับ อันนี้ก็มีส่วนที่ต้องรับรองให้สมเกียรติกับประเทศไทยของพวกเราด้วยนะครับ ในส่วนของงบรับรองนะครับ ที่ทุกท่านตั้งข้อสังเกตว่ามากเกินไปไหมนะครับ เพราะเนื่องจากตอนที่เราตั้งบัตเจตตอนแรกเรายังไม่ทราบโปรแกรมละเอียดนะครับ เราจะมีการหักทอนต่างๆนะครับ อย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงนะครับของคณะที่ไปนะครับ มื้อกลางวันมื้อหนึ่งพอสถานทูตเลี้ยงรับรองเรา เราก็จะหักออกจากเบี้ยเลี้ยง ก็จะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงไม่เต็มนะครับ ถ้าเบี้ยเลี้ยงเต็มก็แปลว่าไม่มีใครที่เราประสานงานร่วมได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปเจอกับคนงานไทยในสิงคโปร์และนักศึกษาไทยในสิงคโปร์ ผมก็ใช้งบรับรองเนี่ยครับในการดูแลของว่างหรือว่าทานอาหารง่ายๆร่วมกันนะครับ หักลบกบหนี้เท่าไหร่อย่างไรส่งกลับคืนคลังทั้งหมดนะครับ